ณดินแดนสุวรรณภูมิอันเป็นที่เล่าขานถึงตำนานมหัศจรรย์ ดินแดนที่พระอินทร์ยังสังสรรค์กับเทวดาชั้นผู้น้อย และยามเบื่อหน่ายก็แอบลงมาเที่ยวงานวัด ปลอมตัวเป็นหนุ่มชาวบ้านคอยหยอดคำหวานใส่สาวน้อย ในนครอันรุ่งเรืองแห่งหนึ่งมีกษัตริย์ผู้ทรงปัญญา แต่บางตำราก็ว่าทรงขี้ลืม ทรงมีลูกสาวแสนสวยนามว่า เจ้าหญิงกัลยาณี เจ้าหญิงผู้นี้มีรูปโฉมงดงามจนเหล่านางฟ้ายังต้องแอบมาส่องดู แต่นางมีปัญหาเล็กน้อยคือนางมักจะหัวเราะพรวดพราดออกมาตอนที่สถานการณ์ไม่ควรหัวเราะ เช่นตอนที่พ่อกำลังประกาศศึกสงคราม หรือตอนที่แม่กำลังเล่านิทานเรื่องเศร้า อยู่มาวันหนึ่งมีเจ้าชายจากต่างแดนองค์หนึ่งนามว่า เจ้าชายวิสุทธิ์ทรงยกทัพมาเพื่อขอเจ้าหญิงอภิเษกสมรส เจ้าชายผู้นี้เป็นคนจริงจังเคร่งขรึมและไม่เคยเข้าใจอารมณ์ขันประเภท ตื่นตระหนก ของเจ้าหญิงเลยแม้แต่น้อยในพิธีมั่นหมายอันศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่พราหมณ์กำลังร่ายมนต์อวยชัยให้พรอย่างเคร่งขรึม จู่ๆก็มีแมลงวันตัวหนึ่งบินไปตอมจมูกของพราหมณ์ พราหมณ์ผู้สูงศักดิ์จึงใช้มือปัดแมลงวันอย่างแรง พลาดไปโดนหมวกที่สวมอยู่หลุดลอยไปตกในพานดอกไม้เจ้าหญิงกัลยาณีกำลังจดจ่ออยู่กับการทำตัวให้